ภูมิ เปิดใจ ขวัญหล้า พลิกคาแรคเตอร์อินบทสุขุมนอกจอจนโดนแซว เจ้าชายน้ำแข็ง กระแสแรงขึ้นทุกทีสำหรับละครดราม่าจากค่ายดีด้าวิดีโอโปรดักชั่นเรื่องขวัญหล้าที่นำแสดงโดยภูมิเกียรติภูมิบรรลือชัยฤทธิ์พระเอกหนุ่มมาแรงกับชิงชิงคริษฐาสังสโอภาสนางเอกเจ้าแม่ละครดราม่าที่โคจรมาพบกันครั้งแรกก็โชว์ฝีมือการแสดงได้อย่างเข้าขา เคมีเคใจถูก จริตคอละครช่อง 7 HD จนมีเสียงชื่นชมทางโซเชียลไม่ขาดปากทุก EP แถมเรตติ้งยังดีขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งในเรื่องนี้ทั้งภูมิและชิงชิงต่างก็ได้พลิกคาแรคเตอร์สุด โดยเฉพาะภูมิเกียรติภูมิเปิดใจว่าอินสุดๆ ตั้งแต่ละครออกอากาศมาภูมิจะคอยเช็คกระแสตอบรับและอ่านคอมเมนต์จากแฟนๆทางโซเชียลอยู่ตลอดครับ เท่าที่เห็นกระแสตอบรับไปในทิศทางที่ดีเลยทีเดียว ส่วนใหญ่บอกว่าเดินเรื่องเร็วกระชับสนุกมีเรื่องให้ได้ลุ้นตลอดเรตติ้งก็ดีเห็นแล้วมันหายเหนื่อยเลย และภูมิก็เชื่อว่าทีมงานกับนักแสดงทุกคนก็ดีใจและหายเหนื่อยเหมือนกัน ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนครับที่ชื่นชอบและติดตามชมละคร เพราะว่าเรื่องนี้บทที่ภูมิแสดงค่อนข้างพลิกคาแรคเตอร์คือตัวศูนย์หรือเจ้าล่าเขาจะมีความสุขุมเด็ดขาดมีความเป็นผู้ใหญ่นอกจากคาแรคเตอร์แล้ว โทนเสียงที่พูดในเรื่องก็มีการปรับเพื่อให้ดูโตขึ้น ซึ่งภูมิไม่เคยใช้โทนเสียงแบบนี้ในการเล่นมาก่อน ตอนอ่านกระแสตอบรับจากแฟนๆมีหลายคนชมเรื่องการใช้โทนเสียง มีแซวด้วยว่าเจ้าชายน้ำแข็งทำไมตึงจังเอาจริงๆ ตอนที่ถ่ายละครมีบางทีภูมิกลับบ้านไปที่บ้านญาติญาติทักว่าเป็นอะไร ทำไมตึงจังเพราะตัวภูมิปกติจะเป็นคนยิ้มอารมณ์ดี แต่เราติดเอากลับไปบ้านเหมือนเรายังติดคาแรคเตอร์ตัวละครอยู่ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามชมละครกันด้วยนะครับ หลังจากนี้จะมีความชุลมุนวุ่นวาย เข้มข้นขึ้นอีกมากปมปัญหาจะมีเพิ่มมากขึ้น มาลุ้นเอาใจช่วยศูนย์กับปานแก้ว ชิงชิง ให้ผ่านอุปสรรคต่างๆไปด้วยกันนะครับ ติดตามชมละคร ขวัญหล้า ได้ทุกวันจันทร์ศุกร์เวลา 19 นาฬิกาทางช่อง 7 HD ดูทีวีกด 35 สดออนไลน์ bugaboo.tv และช่องทางออนไลน์ Facebook IG X TikTok YouTube CS7 HD เว็บไซต์ www.cs7.com